โรงเรียนบ้านดอนไก่ดี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาคร ตั้งอยู่เลขที่ สองทับสิบเอ็ด หมู่ ห้า ตำบลดอนไก่ดี อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งในบริเวณตำบลดอนไก่ดีนี้ มีผลิตภัณฑ์ขึ้นชื่อของท้องถิ่น ได้แก่ เครื่องเบญจรงค์ดอนไก่ดี ที่มีชื่อเสียง และเป็นที่ยอมรับไปทั่วประเทศ ทั้งยังผลิตส่งออกไปขายยังต่างประเทศอีกด้วย โรงเรียนบ้านดอนไก่ดี ได้เห็นความสำคัญของผลิตภัณฑ์ชุมชน จึงได้ส่งเสริมให้มีการฝึกอาชีพสำหรับนักเรียน เพื่อเป็นพื้นฐานในการประกอบอาชีพในอนาคตต่อไป ทั้งยังเป็นการอนุรักษ์ สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นให้ยั่งยืน หมู่บ้านเบญจรงค์ดอนไก่ดี ได้รับการกล่าวขานและยอมรับในระดับโลก ยกย่องให้เป็นแหล่งผลิตถ้วยชามลายคราม รวมถึงเครื่องลายเบญจรงค์ที่มีฝีมือประณีตงดงาม กรรมวิธีการผลิตเครื่องเบญจรงค์ในปัจจุบัน เริ่มจากการหาวัตถุดิบที่เป็นเซรามิก ซึ่งนิยมที่เคลือบด้วยสีขาวนำมาขึ้นแป้นวนเพื่อทำการกำหนดพื้นที่สำหรับการเขียนลาย แล้วจึงเขียนลายน้ำทอง โดยลายส่วนใหญ่เป็นลายสำหรับเบญจรงค์ มีลักษณะการเขียนที่คล้ายกัน การลงสีเป็นขั้นตอนที่สำคัญ เพราะแม้จะเขียนลายได้สวย หากลงสีออกมาไม่สวยก็ทำให้งานดูไม่โดดเด่น จึงต้องมีการออกแบบสีจนได้สีที่มีความโดดเด่น เหมาะกับเครื่องเบญจรงค์แต่ละลาย การใช้สีจะใช้สีต่างๆ ควบคู่กับน้ำทองเป็นหลัก เมื่อลงสีเสร็จเรียบร้อย จึงนำมาตรวจสอบความเรียบร้อยของชิ้นงาน โดยการเก็บรายละเอียดต่างๆ แล้วจึงนำไปวนขอบทอง และทาทองบริเวณจุกของชิ้นงานทิ้งไว้สักพักให้น้ำทองแห้ง แล้วจึงเตรียมชิ้นงานเข้าเตาเผาต่อไป
ต้องต้องบอกเลยว่าดีมากๆเลย แล้วก็คิดไม่ถึงด้วยว่าทางโรงเรียนบ้านดอนไก่ดี จะมีโครงการตัวนี้เข้ามา เพื่อให้เด็กรุ่นหลังเนี่ยได้มีทำเครื่องเบญจรงค์ให้มี <coughs> คือตอนนี้ลูกหลานเด็กๆรุ่นหลังเนี่ยจะไม่ค่อยมีใครทำทำเบญจรงค์กันละ คือภูมิปัญญาตัวนี้ถ้าปล่อยไว้นานไปเนี่ยอาจจะเลือนหาย เพราะเด็กรุ่นใหม่เนี่ยจะอยู่กับโลกยุคใหม่นะคะ อยู่ในโลกออนไลน์ใหม่หมด แต่ถ้าโรงเรียนเนี่ยทำอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย เราภูมิใจเราดีใจเรายินดีเราเต็มใจที่จะสอนของมีนโยบายเข้ามาปุ๊บเนี่ย เราเต็มใจสอนเลย เพราะว่าเรากลัวว่าเด็กจะไม่สนใจ แต่วันนี้เด็กที่มาเนี่ยน่ารักนะคะ สนใจแล้วก็สอนง่ายเป็นเร็ว น่าน่าสอนค่ะ
แล้วอยากให้มีกิจกรรมแบบนี้อีกไหมครับ
อยากให้มีค่ะ ดีค่ะ ก็ถ้าถ้าทางโรงเรียนบ้านดอนสนับสนุน แล้วก็ดูเด็กที่มีใจรัก สนใจด้านนี้จริงๆน่ะ เอามาเลยค่ะ ยินดีสนับสนุนค่ะ ชอบด้วยค่ะ หมู่บ้านเราเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยว เป็นหมู่บ้านผลิตเครื่องเบญจรงค์ที่ใหญ่ที่สุดใน ในประเทศเราก็ว่าได้นะคะ ตอนนี้เป็นหมู่บ้านที่มีชื่อเสียงมาก อ่าแต่มันมีหลายช่องทางที่ทางหน่วยราชการเข้ามาช่วยเหลือเราทั้งทั้งกระทรวงพาณิชย์ นะคะกรมการพัฒนาชุมชน แล้วก็ททท เอ่อเป็นสื่อให้ประชาชนพี่น้องชาวไทยคนไทยเนี่ยมาเที่ยวในหมู่บ้าน มาเที่ยวมาช็อปมาซื้อมาชมได้ เพราะว่า มันเป็นแหล่งที่ใหญ่แล้วก็มันเป็นอะไรที่ แขกมาดูแล้ว ต่างชาติมาแล้ว สื่อมวลชนไม่ว่าใครที่เข้ามาแล้วมันเป็นคนต่างประเทศเนี่ยจะชอบมากเลยว่ามันใช่เลย มีงานทำเพ้นลายให้เห็น แล้วก็ช็อปในหมู่บ้านเลยทำงานขายในหมู่บ้านกันเลยอะค่ะ
การฝึกอาชีพสำหรับนักเรียน ทำให้นักเรียนได้เรียนรู้จากการปฏิบัติจริง มีแนวทางในการประกอบอาชีพ และทำให้ภูมิปัญญาในงานศิลปหัตถกรรมอันเป็นเอกลักษณ์ประจำชาติดำรงอยู่อย่างยั่งยืน